กลับมาแล้วสำหรับคลิปรีวิวปืนคิดถึงกันไหมไม่ได้ทำนานมากนะครับ ในวันนี้มาอยู่กับปืน Argus นะครับทุกคนในระดับ Legendary นะครับ ซึ่ง Argus ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Argus True Balance นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกระดานนะครับ ว่าของรางวัลต่างๆ ในกระดานเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยขึ้น intro ก่อนโอเคโอเค intro มา
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
และนี่ก็คือกระดานนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้ากระดานนี้เนี่ยมีชื่อว่า Justice นั่นเอง นะครับ โดยของรางวัลใหญ่ก็คือปืน Argus นั่นเอง โอเค ซึ่งเจ้าปืนนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์การสังหารด้วยนะครับ ก็คือ 2 4 6 8 นั่นเอง เอ้ย 8 มีปะวะจำไม่ได้ น่าจะมีถึง 6 นะครับ 2 4 6 นะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวละครตัวนี้นะครับ Silver นะฮะทุกคน ตัวนี้ก็ถือว่าเท่เลย นะครับ ผ้าบังหน้าโดยมองเห็นได้ไงเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็มีร่มนะครับผมอันนี้เป็นร่มธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็มีคาตานะ อันนี้เป็นคาตานะในระดับ epic นะครับผม แล้วก็ระเบิดนะครับอันนี้ระเบิด ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นระเบิดที่แบบว่าปาแล้วก็แยกออกไประเบิดอีกนั่นแหละ แล้วก็รถบรรทุกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เอาใช้เรื่องของ Battle Royale หรือว่า BR นั่นเอง ท่าเต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นตาช่างนะครับผม ประมาณนี้ มันไม่สมดุล แล้วก็กลายเป็นดาบนะฮะ แล้วก็ทำการยกดาบมาฟันสู่พื้นอะไรประมาณนี้ พูดทำไมวะเนี่ย นะครับ แล้วก็ BP 50อันนี้เจ๋งนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืน meta อยู่ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ก็เถอะนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้มีปืน Epic ของ BP นะครับ ก็นี่แหละ มาสุ่มกันได้นะฮะ เป็นในเรื่องของ Calling Card นะครับ Justice นะ ก็คือชื่อเดียวกับในเรื่องของกระดานเลย นะครับ ก็เป็นตัวละครถือลูกซองยิงนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นสเปรย์นะครับ ตัวนี้ขยับได้ด้วยนะครับ เป็นในเรื่องของตาช่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามารับชมของแต่งกันเลยดีกว่านะครับ ว่าของแต่งมีอะไร เอ๊ะเดี๋ยว ผมลืมเปิดคลิปป่ะเนี่ย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมอินเดอร์บันดี้ไม่อยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกกันนะครับ โอเคครับ ไป เราไปดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับ ก็ของแต่งของ Argus ก็มีประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะครับ ใครที่อยากแต่งตามก็สามารถที่จะแต่งตามได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแค่เทคนิคของผมนะครับ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะดัดแปลงหรือว่าแต่งตามที่ท่านผู้ชมเนี่ยสะดวกได้เลยนะครับผม สุดยอด นะครับผมก็ปืน Argus นะครับใครที่ฝึกปืนนี้อยู่นะครับผมแนะนำนะให้แบบว่าซูมแล้วก็ยิงดีกว่า นะครับไม่แนะนำให้แบบว่า no scope เหมือน ลูกซองทั่วไปนะครับเพราะมันไม่ค่อยจะตาย นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าแบบระยะประชิดจริงๆหรือว่าแบบตรงๆจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะยิงแบบ no scope ได้ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skin นี้นะฮะก็ skin นี้นะครับเวลาเรายิงตายเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรตาชั่งใช่ไหมสมดุลนะครับแล้วก็เหมือนมี รูปทรงของผู้หญิงนะครับ <laughs> ผมพูดไม่ถูกนะเอาเป็นว่ามันเป็นประมาณนั้นละกันนะ ซึ่งมันเหมือนคล้ายๆแบบว่าทรายด้วยนะครับประมาณนั้น หลังเข้า เอาไปเล่นเนี่ยมันก็มันนะ อันนี้ผมเอามาเล่นในตาแรกเลยปึ๊บ ปึ๊บ แต่ผมไม่รู้นะว่าเอาไปเล่นในแรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะซึ่งผมก็เล่นลูกซองในแรงไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะยอมรับเลยว่าโคตรไก่ <laughs> นะครับผมก็ไม่ได้เอามาเล่นในแรงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะตอนนี้ ก็เล่นธรรมดาไปแล้วกันนะ จึ๊บโอเค ปึ๊บ ตึงไม่ตายตึงโอเคตึงโอเค สุดยอด ตึงไม่โดน เอาใหม่ นี่กูเล่นอย่างนี้แล้ว <laughs> กูจะกลับไปเล่นสไนได้ไหมเนี่ยปึ๊บ สุดยอด เล่นมันอยู่นะครับทุกคนโอ้ยยิงไม่ตาย จึ๊บไม่โดน จึ๊บไม่โดน จะเอ๋ตึงโอเค อารมณ์มันเหมือนแบบว่าคือแต่ก่อนเนี่ยผมเล่น SPR นะครับไอ้ปืน Marksman Rifle นั่นแหละเออใช่อารมณ์มันเหมือนแบบคล้ายๆตอนนั้นเลยอ่ะเข้าใจไหมคือมันเป็นปืนคนละสายกันอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่า ด้วยความรู้สึกของผมที่เล่นแบบเนี้ยมันดูคุ้นๆอ่ะมันแบบดูคุ้นเคยอ่ะนะ เออแล้วตอนนี้ผมก็กลัวเล่น snipe ไม่ออกมากเลย เวลาผมเจอปืนที่แบบว่า ใจอะไรเงี้ยแล้วพอแบบกลับไปเล่น snipe แล้วแม่งแบบ ดูแบบเล่นไม่ได้อะอะไรประมาณนี้ นะ ทึบระยะอย่างไกลอะเมื่อกี้ one shot one kill ด้วย ตึงไม่โดนตึงโอเคตึงโอเค จึ๊บโอ สวย สวยเพื่อน <laughs> โอเค ปึ๊บ ชึบ ไม่ทัน เพื่อน ใช้แบบว่าลำวิชากระบี่กระบองแล้วเนี่ย ชึบ ปัก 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 อย่างมันเกิน ไม่โดน เรียบร้อย แต่บางช็อตผมก็ยิงไม่โดนนะสังเกตได้ ปึ๊บ โอเค ชึบทิมแม่งทิม โอ้โหเพื่อนกระโดดใส่ ทิม ระยะอย่างไกลเมื่อกี้ ปึ๊บ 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 ไกลจัด ปึ๊บไม่โดนปึ๊บเรียบร้อยปัง ปังไม่โดนโป้ง โคตรมันทุกคนลองไปหาเล่นกันดูนะ Argus เนี่ยถือว่าดีเลย ดีกว่าที่คิดเยอะเลยทุกคน เรียบร้อยได้นิวเคลียร์ ได้ช้าแต่ก็ได้นะ หลังเข้า ฟัก กระโดดยิง ปึ๊บไม่โดน ปั๊บ ปึ๊บ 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 ไม่ตายปึ๊บโอ้ my god <laughs> โคตรดีทุกคน เอ้ยเอ้ยเออ เอ้ย เออ วันเกินมันเกินมันเกินว่ะ เอ้ยเริ่มยิงไม่โดนแล้ว ใจเย็นน้อง ปึ๊บ ปัง ปัง อย่างชอบเลยทุกคน in the ปัง in the ปัง <laughs> โคตรเพลินอะ อือหือ อือหือ ว่ายิงไม่โดนไหม จึ๊บไม่ตายจึ๊บ จึ๊บเอ้ยแต่ในบางจังหวะมันก็ไม่ตายแปลก ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร มันน่าจะแบบว่ามันเหมือนที่จะแบบเขาเรียกอะไรยิงแบบเต็มตัวแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงอาจจะยิงไม่เต็มตัวนะครับ เนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ no scope ไปอ่ะอุ้ยกูยิงไม่โดน <laughs> มัวแต่พูดไม่มีสมาธิเออช่างแม่งกดนิวเคลียร์แม่ง <laughs> มัวแต่พูดไม่มีสมาธิ โอเค ตึ๊บ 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 ปึ๊บก่อนตายอ่ะมึงอีกรอบนึง <laughs> ก่อนมึงตายกูขออีกรอบนึงละกัน ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั้งอ้าวเพื่อนรัด ตึ๊บไม่โดนฮะอุ้ยหลังเข้า ก็โดยรวมแล้วนะครับปืน Argus เนี่ยอันนี้สำหรับผมนะ คือ เอาจริงๆนะถ้าเทียบกับ KRM ที่เป็น meta ของลูกซองใช่ไหมครับก็ผมแนะนำว่าก็ยังเป็น KRM อยู่ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเสียงหลงนะเมื่อกี้ขออภัยถ้าสมมติว่าคุณต้องการความแบบ ซูมยิงอะไรเงี้ยก็ Argus นะ มันค่อนข้างที่จะเล่นมันเลยอันนี้ผมแนะนำนะ แล้วก็ scope ของเจ้า skin นี้เนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับมันทำออกมาได้แบบว่ามองง่ายมากเลย นะครับ ส่วนเรื่องของ reload อะไรเงี้ยมันไวด้วยนะครับไม่ได้แบบ reload ทีละลูกทีละลูกเหมือนลูกซองอื่นๆทั่วไป นะครับอันนี้มันออกมาทั้ง magazine เลยนะแล้วก็ใส่ใหม่ คือมันเร็วมากนะครับตึ๊บ นะ เอฟเฟกต์สวยปืนสวยนะครับ scope ดูง่ายมองง่ายนะครับผม reload ไวก็ต้อง Argus skin นี้แน่นอน ปึ๊บไม่ตาย ปัง ปัง ปังไม่โดน สไลด์เองมาปั้งโอเค แล้วปั้ง ฟืบอีกปั้งเย่ <laughs> โอเคพูดถึงไหนแล้วก็ นั่นแหละ คือ skin ปกติ camo ปกติทั่วไปนะครับ scope อาจจะดูไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับ ที่มันดูง่ายเพราะว่า skin สวยนะครับ skin มันดีนะฮะ ก็ไม่ได้อวยนะครับถ้าปืนไหนดีก็บอกว่าดีถ้าปืนไหนแบบว่า skin ดีสวยก็บอกว่าสวยแต่ถ้าปืนไหนมันไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีนะ ไม่ได้อวยนะแต่ผมบอกว่าปืนนี้ดี คุณลองไปดู M4 สิ <laughs> ผมไม่ได้อวยเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการ buff มีการ nerf มาแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่า M4 เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้แวะไปเลย <laughs> แต่ปืนนี้มันก็ดีนะคือระยะไกลในบางจุดเนี่ยคือมันยิงตายได้นะ กูเพิ่งชมมึงไปเอง <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ตายมากกว่าไม่ตายหรอวะ เออ ปึ๊บ ไม่โดน มาดิ เอ้ย ไม่โดน หลังเข้า ชึบโอเค ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ เจ้ากล้าเล่นปืนพกกับข้างั้นเหรอเจ้าบอท ตึ๊บ ตึ๊บ เรื่องของ meta นะครับก็ใน MP ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเจ้าปืน Argus เนี่ยอาจจะไม่เห็นกันนะครับ แต่ถึงจะไม่เห็นกันแต่ผมก็มองว่ามันก็ดีนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นซีซั่นใหม่แล้วด้วยนะครับก็มีปืนใหม่เข้ามาแล้วเนาะอ้าวจบซะแล้ว นะครับก็มีปืนใหม่เข้ามาแล้วเนาะก็อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้นะครับถ้าผมได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำรีวิวแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Argus Legendary ตัวนี้นะครับผม True Balance นั่นเองนะครับผมกับกระดาน Justice นะครับผมชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย ไหนดูซิคะแนน 15,000 ครับผม มันดูดีกว่าฆ่าไปทั้งหมด145ตัวนะครับทุกคน ไปโกรธใครมาวะเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะครับแนะนำนะแนะนำปืนนี้นะครับลองไปเล่นดู